5นะคะ เวกเตอร์ต่อไปนี้เวกเตอร์คู่ใดบ้างที่ขนานกัน ข้อ1เนี่ยมีเวกเตอร์อยู่ให้ทั้งหมด8ตัวนะคะ มีเวกเตอร์1 2 2 1 -8 -4 6 3 1 3 7 0 8 0 และ2 4 ซึ่ง เวกเตอร์ที่ขนานกันคืออะไรนะคะ เวกเตอร์ที่ขนานกันก็คือเวกเตอร์ที่มีทิศทางเดียวกันหรือทิศทางตรงกันข้ามก็ได้นะคะ แต่ว่าจะเป็นไปในทิศจะเป็นไปในแนวเดียวกันอย่างนี้หรืออย่างนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งการดูเนี่ยก็คือมีเวกเตอร์เนี่ยจะมีการขนาดเนี่ย เพิ่มหรือเพิ่มขึ้นหรือลดลง เป็น เท่านะคะ เพิ่มขึ้นหรือลดลงเป็นเท่าเท่าและเท่า ก็แบบ จะมีตัวไปคูณตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งตัวคูณตัวนั้นเนี่ยจะต้องคูณได้ทั้ง2ตัวทั้ง2แกน คือแกน x และแกน y นะคะ อันนี้คือใน2มิติ คือถ้าใน3มิติก็จะคูณเพิ่มหรือลดลงเนี่ยเป็นเท่าทั้งแกน x แกน y แกน z นะคะ ก็ อย่างข้อ1นี้นะคะ เวกเตอร์ที่ขนานกันก็มีเวกเตอร์1 2ขนานกับเวกเตอร์2 4แบบนี้นะคะ ซึ่งขนานกันได้ยังไง เพราะว่าเกิดจากการคูณ2ทั้งแกน x และแกน y นั่นเองนะคะ และในการคูณเนี่ย ก็เป็นการเพิ่มขนาดเป็นเท่าๆไปนะคะ โดยที่ทิศทางยังไม่เปลี่ยนนะคะ แล้วก็ต่อมาเวกเตอร์2 1ก็จะขนานกับเวกเตอร์ -8 -4 ซึ่ง -8 -4 กับ2 1เนี่ยทิศทางตรงกันข้ามกันนะคะ เพราะว่าเครื่องหมายตรงข้ามกันเลย อันนี้เป็นบวก อันนี้เป็นลบ แต่เกิดจากการคูณด้วย -4 ทั้ง2ตัวนะคะ ดังนั้นจึงขนานกัน แล้วก็ขนานกับ6 3ด้วยนะคะ อันนี้เกิดจากการคูณด้วย3ทั้งแกน x และแกน y นะคะ ก็มีเท่านี้ แล้วก็ต่อมาก็ยังมี 7 0 และ 8 0 ด้วย 7 กับ 0 และ 8 0 เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ได้ขนานกับ ขอโทษค่ะ ไม่ได้เกิดจากการเพิ่มโดยการคูณเป็นเท่าๆเลยนะคะ แต่ว่าสาเหตุที่ขนานกันก็เพราะว่า 7 0 เนี่ยก็คือแกน x เป็น 7 ใช่ไหมคะ ก็x อยู่ที่7อยู่ตรงนี้ y อยู่ที่0ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเวกเตอร์ก็คือ ประมาณอย่างนี้แล้ว8 0เนี่ยก็คือมาอยู่ที่ x มาอยู่ที่8โดยที่ y เป็น0เหมือนกันก็จะมาอยู่แบบนี้นะคะดังนั้นเนี่ย เวกเตอร์ตัวนี้เนี่ยคือจะเป็นการเทียบกับ0ทั้ง2ตัวนะคะแล้วก็อยู่บนแกน y ทั้ง2ตัว อ๋อขอโทษค่ะอยู่บนแกน x ทั้ง2ตัวเพราะว่า y เท่ากับ0เหมือนกันดังนั้นเวกเตอร์2ตัวนี้จึงขนานกันได้นะคะจากการวาดรูปดูนะคะถ้ามีเลข0เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษนะคะมันอาจจะไม่สามารถคูณเป็นเท่าๆได้แต่ว่าถ้าวาดรูปดูแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวกเตอร์2ตัวนี้เนี่ยมีทิศทางขนานกันนะคะ ต่อมาในข้อที่2นะคะ มีเวกเตอร์1 2 1 0 3 -2 -2 -4 -2 1 1 2 0 -3 -2 และ -1 -1 ส่วน3 -2 ส่วน3เวกเตอร์ที่ขนานกันนะคะเราก็ดูว่ามีอะไรคูณเพิ่มเป็นเท่าๆได้บ้างนะคะก็จะเห็นว่า1 2 1กับ -2 -4 -2 นะคะขนานกัน เกิดจาก การคูณเพิ่มด้วย-2นะคะคูณ-2เข้าไปก็ทั้ง2ตัวนี้ก็จะ คูณ-2เข้าไปนะคะคูณ-2เข้าไปในตัวนี้ก็จะกลายเป็นตัวนี้ได้ดังนั้นเกิดจากการเพิ่มเท่าๆกันเป็นเท่านะคะ ก็จึงขนานกันถึงแม้จะมี เครื่องหมายตรงกันข้ามแต่ก็แตกต่างกันเพียงทิศเท่านั้นก็จะถือว่าเป็นแบบนี้นะคะ โดยที่ ยังคงขนานกันอยู่นะคะเป็นแบบนี้ แล้วตัวอื่นนะคะก็จะเห็นว่าไม่มีตัวไหนแล้วที่สามารถคูณเพิ่มเป็นเท่ากันได้นะคะก็มีตัวนี้ตัวเดียวข้อนี้ก็ตอบแค่คู่นี้เท่านั้นนะคะ